มาปะไอ้หนุ่มแหมแล้วครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มทิพย์พาเพลิน วันนี้ไอ้หนุ่มเข้าครัว วันนี้จะแปลงแกงผักขี้หูดใส่เห็ดนางฟ้านะครับผม ก่อนอื่นตั้งกระทะใส่น้ำมันผัดพริกผัดหมูไปทำกันเลยครับ ใส่หมูลงไปครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปครับ
ถึงพอจะได้ห้าร่วมเอาให้ปากเอาเนี่ย ถ้าป้าก็เห็นหลอนแต่ลงเนี่ยนะ ที่ล่าถึงขอถึงขอน้ำถึงเข้าล้มเอามาทิ้งไว้นี่จะทิ้งของบ้านหรอกบอกอะไรนะอยู่กับเรานะ จำได้หรอก น่าเอามาทิ้งไว้นี่ตลอดเลย
รอน้ำเดือดครับผม
เขาคิดเป็นอย่างไรนะที่อันส่งแก๊สส่งหนังสือ ส่งวัสดุอย่างเงี้ย
เป็น เป็นชิ้นนะบ่
ฮะ
ร้อยร้อยวันหนึ่งได้ร้อยกว่าชิ้นก็ได้ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
โอ้ได้ของจ้ะ
น้ำเดือดได้ตีแล้วเอาผักลงแล้วครับผม
มันคงจะได้ซื้อที่พักเลย ส่งของ ไปรษณีย์อยู่ได้กินนั่นเนาะ
ตกงาน รอสุกอย่างเดียวครับผม
การกับนี้แล้วเนาะ
เรียบร้อย
<laughs> เหลืออีตู้
รอสุกอย่างเดียวครับผม แกงผักขี้หูดใส่เห็ดนางฟ้าของไอ้หนุ่มก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมสุกพร้อมเสิร์ฟครับผม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มทำคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งว่า ไอ้หนุ่มจะทำอย่างให้พองกอย คลิปใหม่ๆวันนี้ไอ้หนุ่มขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ